มาแล้วเราจะไปเที่ยวเมืองจีนกัน มองร่างกายน้อยๆการออกกำลังกายนะครับไม่จำเป็นต้องเป็นเพลงเร็วเพลงช้าก็ได้ และเราจะนำเสนอท่าทางการเต้นที่แปลกๆสร้างความสุขทางใจให้กับเด็กๆทุกๆเช้าวันศุกร์ นี่คือท่าปลาดุกครับ ท่าปลาดุกนะฮะท่านี้นำเสนอสามารถนำไปเต้นได้ สร้างความสุขทางใจให้กับเรา อันนี้ลำแบบจีนเห็นไหมฮะความสุขเกิดขึ้นได้ทุกขณะจิต แล้วดูท่าต่อไปนี้เป็นท่าเด็ดของเราเลย นี่สาวจีนมักจะซักผ้าแบบนี้ <laughs> นี่คือท่าซักผ้าแบบสาวจีน จำไว้นะครับเวลาสาวจีนซักผ้าเขาจะฉีกขาไปด้วย เพราะคนจีนฝึกวิทยายุทธอันนี้ท่าลำง้องแงง เป็นลำแถวแถวเชียงราย <laughs> เราผสมผสานกันมาลูก อันนี้ ท่านี้เป็น สาวถือดอกไม้ <laughs> น่ารักนะครับนำท่าทางมาฝาก เราก็มาซักผ้ากันต่อลูก เห็นไหมฮะ ความสุขเกิดขึ้นได้ทุกขณะจิตจริงๆนะครับเด็กๆเด็กๆยิ้มยิ้มน่ารักแบบนี้มันจะช่วยกระตุ้นการเรียนรู้ของเรา ความสุขในช่วงเช้าสำคัญต่อการดำรงชีวิต ใน 24 ชั่วโมงของเราอย่างมาก เห็นไหมฮะ การออกกำลังกายสามารถออกกำลังกายซอฟต์ๆเบาๆได้ นี่ท่านี้ผีเสื้อบิน ตอนนี้ยังเป็นลูกผีเสื้ออยู่ ปีกยังไม่ค่อยแข็งแรง ตอนนี้คุณติ๋วของเรากำลังจำท่าเอาไปสอนเด็กอนุบาล ทุกๆวันศุกร์เราจะมีความสุขมาฝากในทุกๆสุดสัปดาห์ เพราะวันศุกร์คือวันที่เราจะมีความสุขมากที่สุดปลาดุกครับผม ท่านี้คือท่าเต้นปลาดุกลูก อันนี้ท่ารำของคนจีน <laughs> เรามีความสุขกันทุกวันศุกร์ครับ สุขใจเมื่อได้เต้นท่าทางที่แปลกๆสุขทางตา ได้ดูเพื่อนๆเต้น ท่าทางที่ประทับใจ อันนี้ลำงองแง แล้วเราก็ได้ดอกไม้สมใจอยากปรบมือเลยครับ โอเค